ต่อไปบล็อกสามนะ four three two เดินขึ้นไป rock back หนึ่งสองล็อก ย่ำไว้ เดินขึ้นไป rock back หนึ่งสองดึง march ไว้ เดินขึ้นไป rock back หนึ่งสอง rock back march เดินขึ้นไป rock back marching เราจะฝึกเขานะครับ เราจะฝึกนักเรียนเต้นบล็อก แต่ว่าใส่เพลงช้าๆนิดนึง เดินขึ้นไป เอาให้เขาเต้นบล็อกให้ได้ แต่เพลงช้า เป็นอีกแนวหนึ่งนะ เป็นอีกแนวหนึ่งที่เขาจะเต้นได้ march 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 เดินขึ้น rock back marching.